ฝันเห็นชฎาสวมศีรษะกษัตริย์ หรือชฎาพวกละครหรือหมวกมียอดแหลม คล้ายชฎา ทายว่าจะได้ดีมีโชคทางหน้าที่การงานค่ะ แต่ถ้าเป็นพ่อค้า จะเสียเงินเสียทองมากในชั้นต้น แล้วจะดีภายหลังนะคะ ถ้าในฝันนั้นชฎามีแสงประหลาด ทายว่าจะได้รับโชคไปในทางที่มีชื่อเสียงหรือเกียรติยศ เลขเสี่ยงโชคค่ะ เก้าหนึ่ง เก้าเจ็ด หนึ่งหนึ่งเก้า เก้าเจ็ดสี่ หนึ่งหนึ่งเจ็ด ค่ะ เพื่อเป็นการสนับสนุนการทำงานของแอดมินนะคะ ช่วยเข้าไปในช่องของแอดมิน แล้วกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม ขอบคุณค่ะ